สวัสดีครับผมต่อนะครับ ครับคลิปนี้จะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่ผมจะมา ให้ชมรถ Hot Wheels นะครับ 1:64 ที่ผมทำการ Modify มัน เปลี่ยนล้อครับ แล้วก็เพิ่มท่อไอเสียเข้าไป และตอนนี้ก็จับลงกล่องเป็นที่เรียบร้อยครับ กล่องใส ไอ้กล่องใสเนี่ยผมสั่งมาจากจีนนะครับรอก็นาน เสือกแตกด้วยเนี่ย การกระแทกห่อมาไม่ดีครับ แตกร้าวไปหมด คันนี้เป็น Mazda rx-7 นะครับ ที่ทำไปก็ล้อครับ เปลี่ยนล้อใหม่ แล้วก็เพิ่มท่อไอเสียเข้าไป ครับท่อด้านท้าย อันนี้เป็นสีเดิมมันนะครับ เพราะว่าเรื่องทำสีเนี่ย ผมไม่อยากทำสักเท่าไหร่ แล้วคันเล็กด้วย พอทำสีเสร็จเดี๋ยวก็ต้องมาแต้มสีไฟหน้ามันอีก มันเป็นอะไรที่ ทำค่อนข้างยากครับ ถ้ามือใหม่อ่ะ พวกสีไฟเนี่ย แต้มยาก เอาเรื่องเลย ส่วนล้อที่ผมติดเนี่ยติดแบบง่ายๆนะครับ ผมใช้ดินปั้นอะแบบแข็งตัวได้ ปั้นเข้าไปก่อนแล้วก็บีบเข้าไป ตามคลิปที่ผมเคย ทำไว้ครับ ไอคลิปที่ คลิปทำไปเนี่ย คลิปโมเนี่ย คลิปโมรถเนี่ย คลิปผมปล่อยไปคลิปแรกครับ ตอนนั้นยังไม่มีแท่นแบบนี้ พอได้แท่นมาแล้วก็วางลงไปในแท่นเนี่ย สวยเลยครับ แจ๋วเลย แล้วก็ครอบปิดเอาไว้ ครับส่วนคันต่อไปนะครับ คันต่อไปที่จะทำเนี่ย จะเป็นคันนี้ นิสสันเซอร์ฟิโล ซึ่งมีเห็นทั่วไปตามท้องถนนของบ้านเราครับ แต่ พวก Hot Wheels พวก มาจูเลสเนี่ย จะไม่ค่อยได้ทำออกมา ถ้าเจอก็เก็บไว้ครับ หาค่อนข้างยาก นานๆจะเจอทิ้ง รถที่วิ่งตามบ้านเราแบบเนี้ย ผมยังไม่รู้เลยจะแกะยังไงไม่ให้กล่องมันแตกเนี่ย แพ็คมาซะแน่นหนาเลย คันนี้ก็เดี๋ยวจะหาล้อมาเปลี่ยน ล้อ แล้วก็ใส่ท่อเหมือนเดิมครับ จัดทรงโหลดมันลงมา แล้วเดี๋ยวห้องเครื่อง จะลองแต้มสีดูครับ แต้มสีฝาครอบเครื่องมันอะ แล้วก็เอามาใส่ในกล่องนี้ กล่องนี้ก็แตกครับ สั่งมา2ใบแตกแม่ง2ใบเลย จะสั่งร้านในไทยก็ โอ้โห ขายซะแม่งแพงเลยครับ เดี๋ยวคงต้องหาล้อก่อน หาล้อมาใส่ ยังไม่รู้จะเอาล้อลายอะไรดีเนี่ย จะเอาสไตล์แบบ BBS หรือจะแบบซิ่งดีก็ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวลองเอาแบบโหลดดีกว่า โหลดแบบฝัดสไตล์เลย ล้อแบะนิดๆ ใส่ถ้อยเสีย เอาไว้ลุ้นดีกว่าครับว่าผมจะใส่ล้ออะไร ส่วนท่อมีแล้ว ท่อใช้ของ The Seed Garage ครับ เหลืออีกใบหนึ่งครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละ ไม่มีอะไรมากครับ มาให้ดูกันเฉยๆอีกทีหนึ่ง ตอนที่มันเอาลงกล่อง พอเข้าไปอยู่ในกล่องแล้วเนี่ย สวยเลยครับ เดี๋ยวจะให้ดูภาพอีกทีหนึ่งตอนท้ายคลิปครับ เดี๋ยวให้ดูแบบชัดๆเลย ครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้สำหรับการโมรถ 1:64 ครับ ใครชอบคลิปผมก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วย ครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ บาย คลิปหน้า